ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับแอนอีกแล้วนะคะ ก็ตามชื่อคลิปวันนี้เราจะมาแต่งหน้าไปเรียนช่วงหน้าร้อนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้คือแดดมันแรงมากๆ เวลาเดินไปเรียนหรือว่าเดินกลับจากมอเนี่ยคือหน้าจะเยิ้มมาก แต่งยังไงให้หน้ามันไม่เยิ้มไม่มันนะคะ ก็แต่งลุคออกมาได้เป็นประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นแบบลุคแบบเกือบทุกวันที่แอนแต่งนะคะ แล้วก็จะใช้อะไรบ้างที่ควบคุมมันระหว่างวัน แล้วก็ทำให้หน้าไม่เยิ้มระหว่างวัน ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไปเลย
ช่วงหน้าร้อนเนี่ยคือเราจะแต่งที่ให้มันแบบเหนียวเหนอะหนะเยิ้มหรือว่าทาอะไรหนักๆก็ไม่ได้ เวลาแอนเดินกลับห้องก็คือจะเยิ้มมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้ดูว่าแต่งยังไง อย่างแรกเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือครีมกันแดดนะคะ นี่
กันแดดนะคะ แอนก็จะใช้เป็นของ SUNGRACE ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าครีมทาก่อนลงรองพื้นอะทุกคน คือแอนก็เอามาเป็นกันแดด เพราะว่ามันเป็นครีมทาก่อนลงรองพื้นที่มันผสมสารป้องกันแดดนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกเลยนะ คือไม่อยากจะลงเยอะให้มันหนักให้มันหนาหน้านะ แค่ลงแบบบางๆ คอนซีลเลอร์นะคะ ก็จะใช้เป็นของ NARS แอนก็ลงคอนซีลเลอร์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แอนชอบครีมกันแดดที่ทาไปเมื่อกี้มา base ที่ปรับสภาพผิวหน้าไปนะคะ
เนื้อมันจะแบบยังบอกไม่ถูกอะมันจะ matte ก็ไม่ matte นะ แต่ว่าทาไปแล้วเนื้อมันไม่เหนียวเหนอะหนะเอางี้ดีกว่าเนาะ
ลงเป็นแป้งของ SUNGRACE เหมือนกันนะคะ นี่ แพ็กเกจแบบหรูหรามาเห่ามาก นี้แป้งผสมรองพื้นของ SUNGRACE เนี่ยก็มี เอส พี เอฟ สามสิบสาม นะคะ เอส พี เอฟ มันก็จะต่ำกว่าครีมกันแดดหน่อย แต่ว่าก็เหมาะสำหรับใครที่ไม่อยากทาครีมกันแดดเนาะ คือไม่ต้องทารองพื้นเพราะว่าครีมกันแดดเมื่อกี้ที่แอนทาไปอ่ะ มันก็แบบช่วยปรับสภาพผิวหน้าแล้ว แล้วก็อีกอย่างนึงอ่ะเป็นแป้งผสมรองพื้นเนาะ คือแป้งอันเนี้ยคือเนื้อมันละเอียดมากละเอียดจนแบบ ความตกร่องมันน้อยมากเลยนะระหว่างวันนะที่แอนใช้อ่ะ หน้าร้อนแอนก็จะใช้เป็นแป้งพับแบบนี้นะ แอนจะไม่ค่อยทารองพื้นหรือว่าครีมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า
รองพื้นอะไรเงี้ยที่แอนมีตอนนี้มันไม่ใช่เนื้อ matte อะไรเงี้ยเวลาทาแล้วตอนกลางวันแบบแดดร้อนเยิ้มๆอ่ะมันก็จะเยิ้มมากทุกคนลงแป้งผสมรองพื้นไปแล้วนะคะ หน้ามันก็จะเป็นแบบเนี้ยคือแอนชอบมากเลยนะแป้งผสมรองพื้นอันเนี้ยแนะนำ
ใครที่แบบชอบใช้แป้งผสมรองพื้นอะไรเงี้ย รายละเอียดของที่ใช้ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ใต้คลิปเนาะก็นั่นแหละเหมาะมากๆสำหรับหน้าร้อนนี้ ต่อมานะคะ เราจะมาเขียนคิ้วกันต่อเลยเนาะ เพราะว่าเราทนอยู่แบบ คิ้วแหว่งๆนะคะ เป็นที่เขียนคิ้วของ Kate นะคะ
คือมันเป็นธรรมชาติดีแล้วก็เกลี่ยง่าย เขียนง่าย เขียนเร็วด้วย ถ้าแบบ รีบๆอะไรเงี้ยนี่คือเร็วมากเลยนะ เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวมาเขียนอีกข้างกัน รู้สึกว่าช่วงนี้จะกลับมาแบบจะเริ่มกลับมาอ้วนอีกแล้วทุกคน เพราะว่าช่วงนั้นมันผอมอะพอรู้สึกว่าผอมปุ๊บก็จะกลับมากินเยอะกินเยอะแบบกินเยอะมากอะ
ก็เขียนคิ้วเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะไล่ดั้งนิดนึง ไล่ให้แบบ ให้พอรู้สึกว่า ได้ไล่ดั้งก็พอนะคะ จะเห็นหรือเปล่าก็ อีกเรื่องหนึ่ง ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทาตากันนะคะ ตาก็จะใช้เป็น Naked Heat อันนี้นะคะนะคะ นี่ เวลาแอนปัดนะคะแอนก็จะชอบแบบปัดมาตรงหางตานี้นิดนึง มานี้ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาดัดขนตากันต่อเลย เห็นมีคนเคยคอมเมนต์ว่าดัดขนตาแล้วว่าแล้วมันไม่งอนใช่ไหม ตอนที่แอนแบบเริ่มแต่งหน้าแรกๆแล้วก็มาดัดขนตาแรกๆอ่ะแอนก็ดัดแล้วมันไม่งอนนะ บางทีดัดแล้วมันก็แบบตรงแบบ เข้าไปทิ่มตรงหนังตา เข้าไปทิ่มตรงหนังตาคือดัดไม่ได้ ดัดไปบ่อยๆอ่ะมันจะ ทำได้เอง เหมือนเราจะรู้มุมรู้ อะไรของเราอ่ะ มันต้องหนีบแบบลายจึ๊กหน่อย ให้มันดูเป็นธรรมชาติให้มันดูแบบไม่หักอ่ะ ก็จะใช้เป็นอันนี้นะคะ ของ Miniso หรือว่าไดโซก็ไม่รู้ ไม่ Miniso ก็ไดโซนะคะ แล้วก็มาเขียนอายไลเนอร์นิดหน่อยนะคะ จะใช้เป็นของ Misstine นะคะ Misstine Super Black นะคะ เขียนแค่บริเวณแบบหางตาเฉยๆนะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปัดแก้มกันด้วยของ Sephora นะคะ แอนจะใช้เป็นสีคือไหนๆตาแล้วก็ออก ส้มๆหน่อย ใช้เป็นสีนี้นะคะ ใช้ฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำในการลง คนปัดแก้มออกมาแล้วเป็นประมาณนี้สีเห็นด้วยตาเปล่าที่ในตลับอะสีมันจะออกแบบกะปิกะปินะแต่พอปัดมามันก็ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นว่าลุคสำหรับหน้าร้อนก็เสร็จไปเรียบร้อยนะคะผิวมันจะ ไม่มันเลยนะแต่งเสร็จก็ไม่ค่อยมันเท่าไหร่ระหว่างวันเนี่ยบอกเลยว่าแบบหน้ามันน้อยลงมากๆเลยนะ เพราะว่าคือครีมกันแดดที่ใช้มันควบคุมมันใช่ไหมคะแล้วก็แป้งอ่ะก็คือควบคุมมันแน่ๆอยู่แล้วนะคะนี่ประมาณนี้แอนชอบมากผิวหน้ามันกำลังดีมากเลยนะคะทุกคนอาจจะยังไม่เห็นแอนทาลิปนะคะเพราะว่าปากมันอะชมพูอยู่แล้วเพราะว่าแอนใช้ Laneige Lip Sleeping Mask อันนี้ตอนกลางคืนเนาะปากมันก็จะ เป็นสีแบบนี้อยู่แล้วก็เลยไม่ไม่อยากทานะคะแต่งหน้าไปเรียนช่วงหน้าร้อนก็เป็นประมาณนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะส่วนรายละเอียดของที่ใช้ทั้งหมดเดี๋ยวจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ บ๊ายบาย